สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทั้งหลาย มื้อนี้ก็พอกับผมครับพรานแบงค์คนหมานเหล็กใน เขาตามให้มาตีพี่น้องห้างหนึ่งครับ ใหญ่ครับอีหลีครับผม เดี๋ยวพายางไปเบิ่งพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับห้างนี้ ใหญ่จนมอถึงดินพี่น้อง ใหญ่บ่ลำบ่เหลือครับ ใหญ่บ่ปัญญาปัญญังพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่เนี่ย น่าจะได้จัก2 เมตร3 เมตรแล้วครับ โอ้ก็ว่าไปเนาะครับเนาะ ก็ครับเดี๋ยวเบิ้งผึ่งพี่น้อง ครับผมหัวหนำน่าจะ10บวกๆอยู่พี่น้อง ใหญ่จนติดดินโคโลเลยครับโอ้นะครับ เป็นถ่ายห้างบ่พี่น้องนะ นะครับผม ใหญ่เติบอยู่ครับผมก็ เดี๋ยวเฮ็ดครบสักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวก็ รอเบิ้งนะครับว่า หัวหนำสิเข้ากลากที่พอห้างที่พอได้บ่ครับผม ก็ไปครับผม สุดยอดเลยพี่น้อง เบิ่มเทิมครับผม
ทำมือทำมือทำมือ โอเคครับ
เยี่ยมครับผมหัวหน้ำว้ายสุดยอด วางสันทีนะครับ ปาดจังหน่อยก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันติดต่อตาครับ
โอเคครับผม ก็ ผมคนถ่ายครับให้พันแบ่งคนปาด
ลืมตะกตาพี่น้องลืมกระตา
ลืมกระตา ครับผม โอ้ หมูใหญ่ๆครับผม
เดี๋ยวขอปาดทางก่อนเลยครับเด้อ
โอ้โห
แต่จะแผ่นพี่น้องนี่
พี่น้องเอ้ย
จักแม่ขาดจะเอาบ่ครับ
โอ้ คักอีหลี ยักษ์ใหญ่ มันคักมันแน่ยักษ์ใหญ่
แผ่นแรกครับผม
ดูให้พานแบงปาดครับลังนี่ โอ้ติโตมันใหญ่จริงเว้ยพี่ โมแม่นของเหรียญตัวนี้ สั่นละ
เดี๋ยวสอนพี่น้อง้
โอ
ลืมเทิมนะครับ
มันคักอีหลี อู้ มันหยอดตามหลังใช่ไหมลูกพี่เนี่ย
สองหลังนิดนึง
โอ้โห ใหญ่ที่สุดเลยครับ
ตอนไม่ได้พี่น้องเขาใหายมาไล่หนีครับ
เขาให้มาเลยนี้เลยครับผมเพราะว่าเขาจะไถสวนครับผม โอ้โหโฟกัสที่หัวน้ำแล้วก็ลังนะครับถ่ายโทรศัพท์แทบไป โอ้ โหคักอีหลี
ผมแผ่นที่สองพี่น้อง
นี่กังโอ้ อันนึง ว้ายขักขนาด ยืด ใหญ่ตัว
แผ่นที่ 3ครับผม
อู้นี่หัวหน้ำ ยิ้มไม่จูย ชอบจริงๆตรงหัวน้ำนี่เลยครับ
แจ้งเกสรครับ
โอ้โห
กลุ่มรอดไปรถพี่น้องเนี่ย
<laughs> โอ้ใหญ่ตัว แม่งของเรียนด้วยนี่ โอ้
เดี๋ยวบ่เสียบมาลอยครับพี่น้อง
<laughs> โอ้ เกิดได้ใหญ่มาเพิ่งเคยเห็นครับนี่หัวนี่ อุปติโถ ใหญ่ๆเลย ติดดินด้วย ขักเลยพี่น้องเอ้ย ผ่านก็จะบังๆหน่อย โอเค มาดูกันใกล้ๆครับผม วิธีการนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ย่อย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  โอ้โห น้ำ รัง โอ้ยังเหลือลำคอนนี่พี่นี่
เก็บตามค้อนจักหน่อยพี่น้อง
โอ้เหลือลำคอนนี่
เสียดายครับผม แม่ติดกับยาว่ากันนะครับเด้อ มันบ่หนีแม่
โอ้คักคักคัก คักอีหลีคักอีหลี โอ้ลามไปนุ่นเลยบ่ วะ หมดแล้วบ่ มีอีก นั่นน่ะ โอ้
ครับเดี๋ยวแต่งค้อนหน่อยครับพี่น้อง
แต่งค้อนหน่อยครับผม
ใหญ่ขนาดครับผม
โอ้ มัน2 เมตรได้บ่นี่ รวม2 เมตรเลยครับนี่
ประมาณ2 เมตรนี่พี่น้อง
ประมาณ 2 เมตรเลย ขนาดคนสูงยังกัน <laughs> คนสูง100กว่า170 180น่ะ
ครับผม
นี่
บิ๊กๆเลยครับผมหัวปิดปูนพี่น้อง้
โอ
ไปครับเดี๋ยวถือบ่ไหวแล้วพี่น้อง
ไปครับผม
ครับผมพี่น้องก็ มาหอดหม่องส่งผึ้งแล้วครับก็ ส่งแล้วเรียบร้อยพี่น้อง หางแดงๆ พอได้ค่าน้ำมันอยู่ครับผมมื้อนี้ มาส่งกันมาพ้อพานไทยอยู่ครับพานไทยก็นั่งเล่นอยู่พี่น้อง ครับ นั่งบังรั้วอยู่ครับ ฮ้อนไหมพี่น้อง เกือบเป็นลมครับมื้อนี้ ข้าวบ่ได้กินครับ ดีครับลงมาฮอดใต้ต้นแล้วค่อยนั่น คันเป็นทั้งต้นโอ้ยผึ้งตอดอยู่นั่นแหละพี่น้อง ก็จะหายก็คือสิได้น่วมอยู่ครับ ครบเบิดพอดี ก็ ส่งเสร็จก็น่าจะได้กลับบ้านแล้วพี่น้องน้ำก็งามๆดีครับผมเดี๋ยวก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตามรับชมคลิปพรานแบงค์คนหมานเหล็กในนำครับ สุดท้ายก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำด้วยนะครับเด้อไปครับผมกลับบ้านสวัสดีครับ